ณเวลานี้เราก็มาอยู่กันที่ลาน Centralworld นะครับ เดี๋ยวเราลองคุยกับน้องเขาดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาสอนเล่น เรามือใหม่ น้องครับรบกวนนิดนึง ขอถามนิดนึง น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อทีมครับ
น้องเล่นน้องทีมเล่นมานานหรือยังครับ
ห้าเดือนแล้วครับ
น้องทีมเล่นมาห้าเดือนแล้วครับ เมื่อกี้เห็นลีลาที่น้องทีมเขาเล่นไหม สุดยอด และอันนี้ใครเป็นคนสอนให้น้องทีมครับผม
คุณครูครับ
คุณครูเหรอครับ แล้วสเก็ตบอร์ดนี่แพงไหมครับเนี่ย
แพงครับ
แพงนี่ประกอบชุดหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับ
ประมาณหกพันครับ
หกพันบาทครับผม สเก็ตบอร์ดหกพันบาทครับ แล้วคราวนี้ เอ่อ เราเริ่มเล่นท่าแรก basic เลย คือท่าเขาเรียกว่าท่าอะไรครับ
ถ้าไถไปก่อนครับ
ท่าไถไปก่อนก็คือต้องฝึกให้มันคล่องๆก่อนใช่ไหม ถึงจะเริ่มเล่นท่าได้ใช่ไหมครับ แล้วท่าไหนที่เราคิดว่ามันยากที่สุดครับผม
เอ่อถ้าโรงแรมครับ
ท่าลง ramp ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือขึ้นไปบนนู้น แล้วก็ลงมาใช่ไหมครับ
แล้วก็
อ๋อ แล้ววันนี้น้องทีมจะโชว์ให้เราดูอีกสักทีหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ อ่ะ ไปจัดไปสอนสอนพี่หน่อย พี่มือใหม่ เอาเว้ย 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 มาเว้ย เด็กสิบเอ็ดขวบครับผม เอาเว้ย โอ้โหโหโคตรเท่อะโอ้ขอบคุณมากครับ เก่งมากเลยครับผม แล้วนี่เดี๋ยวต่อไปนี่เราต้องฝึกท่าไหนอีกเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อ๋ออีกเยอะครับ
อีกเยอะเลยใช่ไหมฮะ โอเคยังไงพี่ขอบคุณน้องมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ไปสัมผัส กีฬาสเก็ตบอร์ด ที่ณเวลานี้ตอนนี้ที่ร้อนแรงที่สุดนะครับ เด็กๆวัยรุ่น ผู้หญิงอะไรเล่นกันเต็มหมดเลยครับผม เอ่อ มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะครับ นิดนึง อ่า มันก็สามารถที่จะพลาดล้มได้ ยังไงก็ฝาก safety นิดนึง สนับศอก สนับเข่านะครับ ถ้ามีหมวกใส่ได้ยิ่งดีเลยครับผม เป็นห่วงนะครับ หลังจากนี้ คลิปหน้า จะพาไปที่ไหนยังไงลองติดตามชมดูได้นะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Invincible.